ก็สามารถดูสินค้าได้เลย ก็มาถึงขั้นตอนการเลือกซื้อสินค้ากันนะครับ โดยที่แพลตฟอร์มนะครับจะมีการจัดประเภทสินค้านะครับ ให้ทางด้านซ้ายมือ เห็นไหมครับ ใช้ของใช้ในบ้าน เสื้อผ้าผู้หญิงครับรองเท้าผู้หญิงของใช้ผู้หญิง ส่วนของผู้ชายครับกระเป๋ากีฬาอุปกรณ์ดิจิตอลครับ หรือว่าเป็นแม่พิมพ์โมเดลต่างๆอนิเมะก็สามารถมีให้เลือกใช้นะครับ สมมุติว่าของผมเป็นผู้ชายต้องการเสื้อยืดนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูแบบตรงนี้ได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีให้เลือกหลาย ๆ อย่างอีก เช่นต้องการสินค้าแบรนด์ไหน แขนสั้นแขนยาว เสื้อขนาดไหน หรือสามารถเจาะจงราคาก็ได้ครับว่าเราต้องการราคากี่หยวนถึงกี่หยวนครับ ก็สามารถกดตรงนี้แล้วกดค้นหาได้เลยนะครับ หรือเราสามารถเลือกแบบข้างล่างได้นะครับ ก็ดูแบบต่างๆนะครับ จะมีส่วนที่ขายดีในช่วงนี้อีก เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เช่นเดียวกัน หรือไม่ถูกใจเราก็เลื่อนหน้าไปเรื่อยๆได้ครับ มีหลายหน้าครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับ แบบที่2ครับ ก็สามารถพิมพ์ search หาได้เลยว่าต้องการสินค้าประเภทไหน อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าผมต้องการที่ฮิตตอนนี้เลยสเก็ตบอร์ดนะครับ ผมก็พิมพ์ไปใน Google Translate นะครับ สมมติว่าผมเข้า Google Translate ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาจีนนะครับ จากไทยไปจีนนะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถพิมพ์ได้เลยสเก็ตบอร์ดนะครับ สมมติเลือกสเก็ตบอร์ดเขาก็จะพิมพ์ภาษาจีนมาให้ เราก็ก๊อปข้อความตรงนี้ครับ ไป search หาได้เลยครับผมก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดสกูตเตอร์ลักษณะนี้คล้ายๆกันครับนะครับสเก็ตบอร์ดเราก็สามารถเลือกได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากที่สุด แล้วก็ง่ายสะดวกแล้วก็ค้นหาได้เร็วนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผมต้องการเสื้อตัวนี้ก่อนสมมุติว่ากางเกงตัวนี้ที่ผมลองหามานะ ราคา 67 หยวนใช่ไหมครับ แต่ผมอยากได้ราคาถูกกว่านี้ หรือว่าอยากได้กางเกงคล้ายๆแบบนี้นะครับ เราทำยังไงเราเข้าไปที่ตรงนี้ครับ Windows นะครับ แล้วก็ Snipping Tube ครับ เขียนอย่างนี้นะครับ เป็นโปรแกรมตัดภาพนะครับ หรือว่าถ้าเรามีภาพอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ภาพได้ เป็นการใช้ภาพในการ search นะครับ เราลากมาปุ๊บเรา save นะครับ ถ้าเรามีภาพอยู่แล้วก็เราสามารถใช้ไฟล์ภาพนั้นได้เช่นเดียวกันครับ พอได้ภาพมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้ามาที่สมมติหน้าแรกก่อนนะครับ หน้าแรกเลย เรากดคำว่าค้นหาตรงนี้ก่อนนะครับ ค้นหา เพราะว่าตอนนี้จะไม่มีรูปกล้องขึ้นนะครับ เมื่อกดค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีรูปกล้องขึ้นอย่างนี้ ให้เราคลิกที่รูปกล้องครับ จากนั้นนะครับ ไปเลือกไฟล์ภาพที่บันทึกไว้เมื่อสักครู่ครับผม จะเป็นการค้นหาด้วยภาพครับ ร้านไหนที่มีเสื้อผ้าลักษณะกางเกงแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงให้หมดนะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าจะเป็นการอัปโหลดภาพเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่ง เมื่อการค้นหาเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะแสดงผลว่าร้านค้าแต่ร้านค้าครับที่มีกางเกงคล้ายลักษณะภาพที่ผมใช้ในการค้นหานะครับ ก็จะแสดงผลขึ้นมา อย่างเช่นนะครับ ผมตอนแรกซื้อกะเล็งไว้นะครับ ก็คือ 67 หยวนนะครับ แต่เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมี 59 หยวน 30 หยวนนะครับ แต่เราต้องดูข้างในนะครับว่าเป็น 30 หยวนจริงหรือเปล่า ผมลองคลิกเข้าไปให้ดูนะครับ อย่างเช่น 39 หยวนอาจจะไม่ใช่กางเกงที่ผมเลือกก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 40 หยวนครับตัวนี้ก็จะเป็น 49 หยวน 40 หยวนเหมือนกันครับ ก็จะได้ถูกกว่า แต่ว่าคุณภาพเนื้อผ้าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องลองเช็คอีกทีนึง ทั้งดูรีวิว ทั้งดูร้านค้านะครับ